นายณภัทรเคลื่อนไหวแล้ว หลังใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อันฟอลโล่หมูพิมพ์ผกา กลายเป็นมหากาพย์สักระยะ เมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างหมูพิมพ์ผกา อันฟอลโล่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชายนายณภัทรและในเวลาต่อมาดูเหมือนเรื่องราวจะใหญ่โตขึ้น เมื่อใบเฟิร์นอันฟอลโล่แม่หมูพิมพ์ผกา คุณแม่ของแฟนหนุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ แม่หมูได้อันฟอลโล่ลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไปก่อนหน้านี้ อีกทั้งแม่หมูพิมพ์ผกา ยังได้ลบภาพแฟนลูกชายออกจาก IG อีกด้วย ท่ามกลางชาวเน็ตที่รอคอยคำตอบว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และต้องบอกว่าล่าสุดนายณภัทรก็ได้เคลื่อนไหว หลังนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อันฟอลโล่แม่หมูพิมพ์ผกา โดยนายณภัทรนั้นได้โพสต์สตอรี่ลอยตัวเหนือดราม่า อัปเดตความคืบหน้าบ้านหลังใหม่ที่สร้างให้แม่หมูพิมพ์ผกา แต่ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงดราม่าดังกล่าวแต่อย่างใด ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ